ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ และท่านผู้ชมผู้ที่มีใจรักในการหาปลาทุกๆท่าน วันนี้นะครับออกมาหาปลาออกมายิงปลากัน ไม่ว่าปลาอะไรยิงหมดวันนี้ ลองดูนะครับเพื่อนๆว่าจะมีแต้มมีตัวให้เพื่อนๆได้ดูกันหรือเปล่า ไปกันเลยครับผม
มาดูกันครับ ว่าจะโดนไหมแต้มแรกของเรา มาดูกันเลยครับผม โดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่า โดนไหม มาดูกันครับมาดูกัน ใช้ขนาดไหนเนี่ยโดนหรือเปล่า โดนหรือเปล่าไม่โดนเลย อ้าวโดนแล้วนะครับเพื่อนๆโดนโดนโดน ใช้ขนาดไหนเนี่ย นี่ครับผม มาแล้วแต้มแรกของเรา ใส่โอ้ยใส่เกือบกิโลเลยเพื่อนๆโอ้ยตัวใหญ่มากตัวสวยมากโอ้โหสวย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  สวยมากสวยมาก สวยเลยสวยเลยตัวนี้เกือบกิโล นี่ครับเพื่อนๆสวยมากโอ้ยตัวเป็นกิโลเลยตัวนี้ เป็นกิโลเลยครับผม ไปเก็บกัน เก็บกันครับเก็บกัน โอ้ยสวยมากสวยมาก เป็นกิโลเลยตัวนี้ มาดูกันครับว่าจะโดนหรือเปล่า แต้มที่สองของเรา โอ้ยโดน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 ครับโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ใช้ขนาดไหนไม่รู้ มาดูกันครับ มาดูกันโดนโดนครับโดน มาดูกันเลยใช้ขนาดไหน แต้มที่สองของเรามาแล้ว ใช้ขนาดไหนใช้ขนาดไหน มาดูก่อนโอ้โหสวยมากเพื่อนๆโอ้ยสวยเลยสวยเลย ใช้ขนาดฝ่ามือ ฝ่ามือเต็มเต็ม นี่ครับเพื่อนๆ สวยเลยสวยเลยสวยมากสวยมาก ไปครับ เก็บกัน ไปเลยครับไปดูกันต่อไปชมกันต่อเลย ว่าจะมีแต้มมีตัวเพื่อนๆดูอีกไหม ไปกันเลยครับผม ไปดูกัน เจอแล้วนะครับเจอตัวแล้วตอนนี้ แต่มันยังอยู่ลึกอยู่ อยู่ลึกมาก ดูกันครับโดนหรือเปล่า เอาพันอะไรเนี่ยพันกิ่งไม้ พันกิ่งไม้แล้วเพื่อนๆพันกิ่งไม้แล้ว โอ้โห ไก่น่าจะเปียกอีกแล้วแบบนี้ โอ้ยพันกิ่งไม้เต็มๆเลยเพื่อนๆ น่าจะเคยเปียกแล้วแบบนี้ ไปเพื่อนๆลงไปเอากันดีกว่าดึงมาไม่ขึ้นแล้ว อืด อืดไม่ไหวแล้วเพื่อนๆเอาไปลงไปเอากันดีกว่า ถอดรองเท้าก่อน เตรียมตัวลง ปลดอุปกรณ์ก่อน ปลด กระเป๋าอะไรให้เรียบร้อย ไปเลย ไปกัน ไปดูกัน ไปกันเลยเพื่อนๆ ลงไปดูกันว่าไซส์ขนาดไหน ไปดูกันว่าไซส์ขนาดไหน โอ้ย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  เกือบลื่นแล้วเพื่อนๆ ไข่เปียกแน่นอนแบบนี้ รู้น้ำลึกหรือเปล่า น้ำประมาณไหนไม่รู้ ไปดูกันครับ โอ้ยน้ำเย็นเจี๊ยบเลย ไก่หดเม็ดแบบนี้ น้ำเย็นแบบนี้ โอ้ปันกิ่งไม้เต็มๆเลยเพื่อนๆมาตั้งต้นอีกแล้วมั้งแบบนี้ โอ้ยได้สวยเลยเพื่อนๆว้าวได้สวยมากได้สวยมาก ครึ่งกิโลได้มั้งตัวนี้ นี่ปั่นยังไงปั่นยังไงปั่นยังไง โอ้โห เต็มเต็มเลยเพื่อนๆ ปั่นยังไงวะ ปั่นยังไง นี่ออกมาแล้ว ได้มาแล้วนะครับผมไซส์สวยเลย ไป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 เก็บกัน โอ้ยไซส์สวยไซส์สวยไซส์สวย นี่นะครับผมได้มาแล้ว แต้มที่เท่าไหร่แล้ววะลืม แต้มที่3แต้มที่4ที่3มั้ง ไปไปเก็บกันเก็บกัน โอ้โหอยู่ไกลมากเลยเพื่อนๆตัวนี้ ไกลมากไกลมากจะโดนหรือเปล่าเนี่ย โดนหรือเปล่าโดนเปล่า โอ้โดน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 ครับเพื่อนๆโดนแล้วโดนโดนโดนโอ้โหไซส์ขนาดไหนเนี่ย ไซส์ขนาดไหน ไซส์ขนาดไหน ตัวเล็กนะเมื่อกี้ดูเห็นเป็นตัวเล็กเลย โอ้ยดึงแรงดึงแรงดึงแรง ดึงแรงมาก โอ้โห มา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  อย่าขาดนะอย่าขาดนะอย่าขาดนะ มามา มาเลยมามามา ใช้ขนาดไหนเนี่ยทำไมดึงแรงจัง มาดูกันครับเพื่อนๆใช้ขนาดไหน ใช้ขนาดไหนโอ้อย่าขาดนะอย่าขาดนะอย่าขาดนะ มามา โอ้ติดอะไรอีกเนี่ยพันอะไรอีกเนี่ย มาแล้วครับเพื่อนๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไซส์สวยเลยครับผมโอ้ย ไซส์ประมาณครึ่งกิโลได้ครับ ประมาณครึ่งกิโล นี่ครับผมตัวสวยเลยตัวนี้ ตัวสวยเลยครับผมไปเก็บกัน จะโดนหรือเปล่าตัวนี้ ไซส์สวยเลยเพื่อนๆตัวนี้ ไม่รู้จะโดนหรือเปล่า มาดูกันเลย โอ้โดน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  โดนแล้วครับเพื่อนๆโดนแล้ว ใช้ขนาดไหนเนี่ยตัวนี้ โอ้ยพันต้นบัวอีกแล้ว พันใบบัว มามามาขึ้นมา มาแล้วนะครับเพื่อนๆมาแล้ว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  สวยเลยตัวนี้ โอ้โหสวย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  โอ้ยใช้เกือบกิโลเลยตัวนี้ สวยมากสวยมากสวยมาก เกือบกิโลเลยตัวนี้เกือบกิโล นี่ครับผมไซส์สวยเลย ไซส์สวยเลยไซส์สวยเลย สวยมากสวยมาก ไปครับไปดูกันต่อ ไปชมกันต่อเลยครับผมนี่ โดนหรือเปล่าตัวนี้ อ๋อโดนแล้วนะครับเพื่อนๆโดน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 ไซส์ขนาดไหนเนี่ย ไซส์ขนาดไหนไซส์ขนาดไหน ไซส์ขนาดไหนเอาพันอีกแล้ว พันรากบัวอีกแล้วเพื่อนๆ พันอีกแล้วมามามา มาหน่อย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 มาอย่าขาดเด้ออย่าขาดเด้ออย่าขาดเด้อ มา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  ขาดยังเนี่ย ขาดไปแล้วมั้ง ขาดหรือเปล่า โอ้ยัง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  ยังไม่ขาดครับเพื่อนๆยังไม่ขาดยังไม่ขาด มาแล้วนะครับเพื่อนๆมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาดูกันไซส์ขนาดไหนไซส์ขนาดไหน ไซส์ขนาดไหน มาดูกันเลย โอ้โห สวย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 ไซส์สวยครับเพื่อนๆไซส์ขนาดฝ่ามือเต็มเต็ม โอ้โหไซส์นี้สวยมาก เกือบกิโลอีกแล้วเพื่อนๆ เกือบกิโล ประมาณ 7-8 ขีดได้มั้ง ไปเลยครับเพื่อนๆไปดูกันต่อ จะมีแต้มมีตัวเพื่อนๆดูอีกไหม ไป มีแต้มมีตัวเพื่อนๆดูอีกไหมไปชมกันต่อเลยครับผม ไปกัน ไปครับเพื่อนๆ ไปดูกันต่อครับผม มันจะมีแต้มมีตัวเพื่อนๆดูอีกไหม ไปกันเลย ไปกันเลย มีแต่ไซส์เล็กๆนะครับเพื่อนๆไซส์ขนาด 3-4 นิ้ว มีเยอะอยู่ครับ แต่ผมไม่ยิง ผมเลือกตัวโตๆสักหน่อย นี่ครับเจอแล้วเจอแล้วตัวนี้ขนาด ใช้ขนาดฝ่ามือได้ นี่ครับโดนแล้วโดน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  โดนโดนโดน โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วมามา มา อย่าพันเด้ออย่าพันอย่าพันอย่าพัน มามาขึ้นมาขึ้นมา มาแล้วมาแล้วครับเพื่อนๆมาแล้วมาแล้ว สวยสวยสวย แต่ประมาณ ครึ่งกิโลได้ตัวนี้ แต่ประมาณครึ่งกิโล นี่ครับ จุดนี้ได้3แต้มเลย3แต้มไปเลย ตัวที่3เล็กกว่าเพื่อนก็หน่อย ประมาณครึ่งกิโลได้ตัวนี้ ประมาณครึ่งกิโลได้ ไปครับผม ไปชมกันต่อ ไปครับเพื่อนๆ ไปเก็บก้าน เก็บก้านเก็บก้าน นี่นะครับผม3แต้มไซส์สวยๆทั้งนั้น ไปเก็บก้าน เก็บกันครับผมเก็บกันเก็บกัน นี่ครับผม เก็บกันเลย โอ้ยโดนหรือเปล่า โดนไหม โดนแล้วครับเพื่อนๆโดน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  เอา สงสัยน่าจะพันกิ่งไม้อีกแล้วเพื่อนๆพันต้นไม้อีกแล้ว โอ้พันต้นไม้จริงๆด้วยเพื่อน น่าจะไข่เปียกอีกรอบแล้วมั้งแบบนี้ พันอีกแล้วพันอีกแล้ว มามามา หลุดหน่อยหลุดหน่อยหลุดหน่อย ไม่หลุดเลยเพื่อนๆไม่หลุด น่าจะไข่เปียกรอบสองแล้วเพื่อนๆแบบนี้ โอ้ไม่ยอมหลุดเลยมามาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยออกมาออกมา เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆลงไปเอาอีกแล้วแบบนี้ ไข่เปียกรอบสองแล้ว พันเต็มๆแล้วเพื่อนๆแบบนี้ต้องลงไปเอาอีกแล้ว ลงไปเอาอีกแล้วแบบนี้เพื่อนๆเอ้ย ติดยังไงวะ ติดยังไง ไข่เปียกรอบสองอีกแล้วเพื่อนๆเออ ไปไปไป ไปดูกันไปดูกัน มันจะใช้ขนาดไหน น้ำเย็นเจี๊ยบ ไข่หดเม็ดกับอันนี้ ไหนไหนไหนปันยังไงปันยังไง ฝันยังไง โอ้ยแน่นตึกเลยเพื่อนๆ ใจก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ โอ้ฟันแน่นตึกเลยเพื่อนๆดีนะโดนเต็มอยู่ ตอนดึงมันยังไม่ขาด ไซไม่ใหญ่เท่าไหร่เพื่อนๆไม่ใหญ่เท่าไหร่ขนาดฝ่ามือได้ ไป เก็บกัน เก็บกันเก็บกันเก็บกัน ไม่ใหญ่เท่าไหร่ เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ช่วยกัน สนับสนุนกด ไลค์ให้หน่อยนะครับผม เพื่อ เป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆมากครับผมที่ติดตามรายการสายล่าปลาเกลือ ติดตามช่องสายล่าปลาเกลือของเรานะครับผมขอบคุณมาก ไอ้ไม่ใหญ่เท่าไรตัวนี้ไม่ใหญ่เท่าไร
นี่ครับเพื่อนๆได้มาแล้ว ตัว ไม่ถึงกิโลนะครับ ไม่ถึง1 กิโล สวยมากสวยมาก นี่ครับเพื่อนๆ โอ้โอ้โอ้ นี่นะครับเพื่อนๆวันนี้สรุปแต้มนะครับผม ได้มา15แต้มนะครับเฮ้ยไม่ใช่12แต้ม เพื่อนๆคนไหนได้เข้ามาดู ก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปครับผม สวัสดีครับ
กด Subscribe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 
ให้ช่องสายล่าปลาเกลือด้วยนะคะ
ให้